ตัวอย่างสุดท้ายเนี่ย เราจำได้ใช่ไหมครับ ราคาตามบัญชีของสินทรัพย์สุทธิ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่แสนใช่ไหม เราซื้อแค่เท่าไหร่เองเนี่ย สามแสนสี่ ถูกไหมครับ แสดงว่าซื้อต่ำกว่าจริงใช่ไหมครับ อ่ะ เมื่อซื้อต่ำกว่าปุ๊บ ต้องมีราคาตามบัญชีกับราคามูลค่าทำของสินทรัพย์และหนี้สินบางรายการที่ไม่เท่ากันใช่ไหม ซึ่งเขาก็สรุปมาให้แล้ว มีสี่รายการเหมือนเดิมเลยนะครับ มีสินค้าคงเหลือ มีที่ดิน มีอาคาร มีอุปกรณ์ เพียงแต่เที่ยวนี้ปรับลดสาม ปรับเพิ่มแค่หนึ่งใช่ไหมครับ เออ อ่ะ เขียนเหมือนเดิมเลย หนูเขียนเองดิ ลองลองเขียนดิ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้ตามหนู
แล้วกูจะวางยังไง
ราคาทุนของเงินลงทุนในบริษัทสายน้ำจำกัด สามแสนสี่ หักส่วนได้เสียของบริษัทสายน้ำจำกัด ประกอบไปด้วยทุนหุ้นสามัญขีดบริษัทสายน้ำจำกัด สองแสนห้า ส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญขีดบริษัทสายน้ำจำกัด หนึ่งแสน แล้วก็ตบท้ายด้วยกำไรสะสมขีดบริษัทสายน้ำจำกัด อีกแสนห้า รวมส่วนของผู้ถือหุ้นห้าแสน ส่วนได้เสียของบริษัทสารศาสตร์จำกัด ในบริษัท สายน้ำจำกัด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ท่อนบนเขียนเหมือนกันเลย ก็คือสี่แสน เพราะฉะนั้น ส่วน เกิน ของราคาทุน ที่ต่ำกว่าราคาตามบัญชี ติดลบหกหมื่น อย่าลืมใส่วงเล็บด้วยนะ แล้วก็มาหักด้วย ปรับราคาตามบัญชีของสินทรัพย์ ปรับราคาตามบัญชีของสินทรัพย์ และหนี้สิน นะครับ ให้เป็นมูลค่ายุติธรรม ซึ่งก็มีสินค้าคงเหลือ ที่ดิน อาคาร อุปกรณ์สำนักงาน อาจารย์เขียนรอแค่นี้ก่อน
หกหมื่นหนึ่งหมื่นหกหมื่นหกแสน เออ มีแต่
ในฐานะลูกศิษย์นะอาจารย์ฝากระหว่างหนูเขียนอาจารย์ฝากไว้นะครับ เราไปเจอข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ในสื่อโซเชียลนะเราจะชอบไม่ชอบไงไง อาจารย์อยากให้หนูเก็บไว้ในใจครับอย่าพยายามเป็นเกรียนคีย์บอร์ดนะครับ เพราะว่าเราโพสอะไรเราไปแล้วเนี่ย เรามาลบที่หลังแต่บางทีมันจะมีบางคนที่เขาแคปไว้หรืออะไรไว้ไง มันก็จะเสียชื่อนะครับ แล้วก็ อาจารย์ได้ข่าวมามีเด็กของคณะเราเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่เด็กบัญชี อันนี้พูดได้เลยว่าไม่ใช่เด็กบัญชี เป็นเด็กเอกอื่น อยู่ในคณะเรานี่แหละ ขัดแย้งกันแล้วก็ไปโพสต์ด่ากันใน สื่อโซเชียล แต่ไม่รู้ว่าเป็นไม่รู้ว่าเป็น Facebook หรือ X นะหรือหรือหรืออะไรก็ไม่รู้
สบายดี
นั่นแหละ แล้วมันออกไปข้างนอกอ่ะ คนเขาเห็นเขาก็ เขาไม่ได้มองว่าดีเลย อยู่สถาบันเดียวกันจะมาทะเลาะกัน เหมือนคนกินข้าวหม้อเดียวกันแล้วยังมาตีกันเลย
ไอ้นุ้ย
เดี๋ยวนี้สื่อโซเชียลมันไปไกลไงเวลาเราโพสอะไรไปเนี่ยมันก็เห็นกันทั่วไปหมด
อย่าซ่า
นั้นทำอะไรก็ให้นึกถึงผลกระทบที่จะตามมา อย่าไป ไปไปตามอะไรไปตามกระแสมันนะครับ เมื่อวาน อาจารย์สอนภาคเสาร์อาทิตย์ด้วยอาจารย์ก็จะมีลูก ลูกศิษย์